โอ้โหครับตัวเบ้อเร่อเลย
ไงนะ
โอ้
ปลาเฮียครับ กินเบ็ดเหยื่อลูกปลาดุกเขา
这天有没有那么变。
คุณนะ บ่ขาดดอกหามเมื่อเขา
ขึ้นมาแล้ว ปลาอะไรวะ
ปลา อุ้ยตัวใหญ่
ปลาตอ
โอ้
ขึ้นมาต่อเนี่ย
ไปไหนไฟฟ้า
เดี๋ยวเราเป็นไม่ต้องพายลูกพี่
ไม่พายแล้ว
<laughs> ปลาตอ
โอ้เดี๋ยวจะดอนแข็งๆเนาะ เดี๋ยวพอดอนแข็ง
เงาดอนมา เจ้าไว้ อะไรวะ ต่ออีกแล้ว
ไม่น่ามีตอนะทางกลาง
ที่ได้ตะโกนลุงพ่อนี่ไงพี่
อ๋อน้ำ ดินสไลด์ลงมา
ไข่ปะกวยโอ้ย
มีแต่ต่อปลาบ่มี ซื้อรอบมาดีกว่า
ล้อมเอาดีกว่า
นี่มันตีพ่วงหลบได้ตา
ล้อมทีเดียวสองผืน
ออกมามันก็บ่ไป
เสร็จแล้วก็ค่อยไล่ทีเดียวไง
มันอยู่กลางน้ำมันจะได้บ่จนลงอีก
ปลา
ใจจานพายให้หัวไปทางนี้นะ
มีตัวหนึ่ง ปลาสวาย้เฮ้ยปลาขาว
โอ มาตัวหนึ่งแล้ว เฮ้ยปลาขาว
ข้าวกับข้าวกับข้าว้
โอ มาแล้วครับปลาขาวแต้มแรก
เขาไข่เท่าไหร่มาแล้วผมไข่ล้วน ไข่พี่
เหรอ
ปากเขาไม่พอจากขนาดตัวนี้
นะ
อันนี้ลังก็มา
ปลาคราวปลาคราว
บีบไว้บีบไว้
ใช้โลอะโลกว่าๆเนาะ
อืม
มันลังเอาแล้ว ติดอยู่
ปลาบ่
ต่อเลยปลา น่าจะมีปลาอยู่
แล้วพี่เจ้าเลยนะ
นี่มันจะ
นี่ไง
ปลา
โอ้โหมาแล้วแต้ม
ยังงับรุด
ที่สอง
นี่เด็ดสิมา
เอายัง
ปลาเพี้ย
เหี้ย
เนี่ย
โอ้ โห
เอา เออนี่ เท่านี้
พี่ชาโน่หายขึ้นโน่น
ครับรอบแรก
ถ่ายดิถ่ายเข้าไป
รอบแรกสองตัวครับ ปลาขาวกับปลาเพี้ยครับ